สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมเจ้ารถไถซิ่งครับ วันนี้ตากข้าวครับวันนี้ รีบตากครับจะเอาข้าวมาอีกแล้ว ตากให้รีบหมดนะ จะเกี่ยวมาอีกครับ เกี่ยวทีเดียวไม่ได้ครับที่ตากน้อยครับ นี่ก็ตัดต้นมันนะครับนี่ทั้งตัดต้นมันนะเกี่ยว ทั้งตากข้าวครับวันนี้ แช่ท่อนพันไว้สิบนาทีเดี๋ยวมาตากข้าวก่อน ได้เฟบไหมนะ นี่อยู่ที่อีกอีกนี่อีกที่หนึ่งครับนี่กากสองที่นะครับ ดีนะครับไม่มีฝนนะเมื่อคืนฝนตกประมาณตีสองตีสาม คืนตกไปปลอยครับ ฝนอะไรช่วงนี้ไม่รู้นะ ต้องรีบครับต้องรีบเพราะว่าจะเกี่ยวมาอีกแล้ว อันนี้เบรกรถเกี่ยวไว้นะครับเบรกรถเกี่ยวเขาไว้ยังไม่ให้เกี่ยวก็ตากคอตากคอเวลาตากก่อน ไว้ตากอยู่ลาดยางก็เก็บไปนอนเฝ้าครับตากอยู่บ้านเราดีกว่าปลอดภัยครับ สองไร่ได้มาตันห้านะ ตันห้า
มันจะโตกี่วิกี่หวีประมาณ คือแต่ว่าหอมทองมันมันไม่นี่นะหอมทองไม่ไม่เยอะนะ ถ้าหอมทองจริงเนี่ย
ลูกเอ
สามมัด มันไม่เต็มแต่เหลือแถวหนึ่งเลยเอามาสามมัด
แต่นั้น มีแต่ลำน้อยๆซ้ำนี่
มันเหลือก็เลยเอามา
มันจะเป็นนี่
เป็นคือกันตาอย่าว่านะน้อยๆแล้วมันจะเป็นดีกว่าต้นใหญ่ๆอ่ะ
ลูกเอกส่วนน่ะ มันปลูกทางตก มาในละไหม
ถ้าต้นมันแข็งๆเนี่ยมัน
ลำ น้อยๆอย่างนี้เหี่ยวหมดแล้ว
ต้นมันแก่แล้วมันได้
นี่ต้องเอาเสียมาหนึ่งเสียมาจรึดนะหนึ่ง ไฟมันมันฟูก่อน
หัวมันละ เกิดเกิดเกิดแล้ว มันจะเรียก ไปดูไล่เช็ค
เสียทิ้งทำอะไรแล้วไง <laughs>
ตรงนี้เราไม่ต้องลงทุนมันมา
ทำอะไรแปลกๆในสุดในหมู่บ้านแล้วเนี่ย น้อง กี่วันเสร็จวะเนี่ยกองนี้ก็อยู่ประมาณสองตัน กองนี้ นี่ก็ยังไม่ได้เปิดเลยเมื่อเช้าโกนนิดเดียวครับนี่มันเป็นจะเป็นแป้งแล้ว สภาพ ตัดต้นมันนะวันนี้ ถุงปุ๋ยเก่าๆหายไปไหนหมดวะ ปุ๋ย โอ้ปุ๋ยแล้วมั้งเนี่ย โอ้มีแต่ข้าวมีแต่ของครับเต็มไปหมด รกไปหมดเลยรกหูรกตาจริงๆ กองนี้ก็โอ้ เยอะครับเยอะข้าว เมื่อข้าวถูกก็สภาพก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ มีสาระมีสาระก็ว่ากันไปครับ วันนี้ไม่ได้ออกถ่ายรถเกี่ยวนะวันนี้อยู่ตัดต้นมันครับ ตัดต้นมันเมื่อวานก็สีข้าว ลูกค้าสั่งรำหนึ่งพันบาทก็ไม่มีรำให้นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สีครับ มาแรกๆก็บูมอยู่โรงสีครับพอไปมาโรงสีมันเยอะเนาะคนเราเขาอยากลองครับว่าโรงสีสีดีไม่ดีไม่รู้ แช่สิบนาทีเอาขึ้นสิบนาทีเอาขึ้นครับ ใส่สบายๆเลย ชิวๆ ต้องคิดเยอะ ต้นมันพันธุ์ดีครับนี่ ตากทั่วเลยครับ แทบจะมีรถออกไปไหนไม่ได้เลยขังรถไว้เลยครับนี่ สภาพแดดดีมากครับวันนี้ชอบเลย แดดดีกลางคืนฝนตกแจ๋ว อีกกองน้อยหนึ่งอันนี้ถ้าเก็บตัวนี้ได้ก็ ลากอันนี้มานี่ก็จบครับกองนี้จบ ไม่เยอะนะข้าวดูไปก็ไม่ได้เยอะอะไร ที่ตากเรามันเล็กนะครับต้องตากบนลาดยางมันจะดีมากเพราะลาดยางเนี่ยจะแห้งไวนะ ว่ามันร้อนให้ความร้อนดันมันร้อนขึ้นมานะลาดยางเราเจอเจอแดดแบบ พวกคอนกรีตพวกอะไรนี่แห้งเร็วนะถ้าเป็นดินนี่ก็จะแห้งยากนะครับ ถ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซิ่งนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมบายครับ